บันทึกพายอนดูตอนห้องเรียน coco หนึ่งศูนย์หนึ่ง วันที่ ห้า เรามาอยู่กันที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มานั่งรับฟังโจทย์วิชาเรียนวันนี้กันก่อนครับ ว่าวันนี้จะได้ทำอะไรกันบ้าง ฟังเสร็จแล้วก็ได้เวลาลุย
ไปไหนกันดีพวกเรา
ขอโทรศัพท์จริงกะ ไปเที่ยว
กิจกรรมนี้เราแบ่งกลุ่มไปดูตลาดรอบๆจุฬากันครับ แต่กลุ่มนี้จะพิเศษหน่อยก็คือผมจะพาแม่ๆชาวม้งไปขึ้นรถไฟฟ้า
ไปกันอีกดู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  โอ้ยแดดจ้ามากเลย นี่มันต้องอยู่กับกลางแดด เฮ้ยชุบถ่ายรูป ชุบชุบมันจะเฮ้ย ไอ้เอ้ยแมวอยู่ไหน
ทำไมมันไม่มีตรงนั้น
สยามสยามอย่างนี้ เราจะซื้อตั๋วแค่สถานีนี้แล้วมันจะได้ถูกสุดแต่ว่าเราจะนั่งรถเที่ยวเพื่อข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วพอเราข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเสร็จแล้วเราก็จะนั่งกลับ มาที่เดิม
รวยค่ะ
อ๋อ
ขอยงยงนะสมออกลูนะ
ดูดูที่ทางนี้ทางนี้ ทำให้ดูแล้ว มาเลยตามเลย มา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  ไปทุกสถานีทางนี้ครับ นั่งตรงนี้มองไม่เห็นวิวนะ
เนี่ยพี่นั่งตรงนี้พี่เป็นผู้แก่
เออโอ้เออเขาให้เด็กนั่งนี้อ่ะเด็กนั่งเด็กนั่ง
ก็บอกว่าเด็กนั่งเด็กนั่งไม่เชื่อหนูโอ้ลาละ
จริงด้วย
จับตรงนี้ได้ไหม
จับได้จับได้ เปิดเปิดกล้องอ่ะ
แม่เปิดไมค์อยู่ เนี่ยเสียงมันเพียงอ่ะ
ก็ลดเสียงสิ
คือเสียงสุดละตีนี่ จะมีฝนกับลังแก
อ้าว <laughs> ไม่ลงบันไดเลื่อนกันแล้วเหรอ
ไม่ลงแล้วค่ะ เกือบตกบันไดเลื่อนเมื่อกี้
<laughs> ได้แบบนี้ก็ได้ <laughs> เราไปกันต่อ
อืม พี่พาชรพาหลง
อะไร
ใครก็ได้ช่วยด้วย พี่พาชรพาหลง
จะถึงแล้ว
โอ้ยก็พี่พาชรอะพาหลงนะอย่าอย่าไปเชื่อพี่พาชรอีกต่อไปนะทุกคน
นี่ตึกข้างหน้านี่
อย่าเลย
เอ้ย
เรากำลังจะมาพูดคุยกิจกรรมฟื้นป่าน่านกันครับ ในที่นี้มีทั้งอาจารย์สถาบันอาสมศิลป์ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติศรีน่าน แล้วก็ท่านรองอธิการบดี และอาจารย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ รวมกันแล้วเราก็คือเครือข่ายจุฬาฝ่าพิบัติ เราร่วมมือกันไปทำกิจกรรมที่น่านกันหลายครั้งแล้วครับ แล้วครั้งนี้เราก็จะมาร่วมกันผลักดันเรื่องตลาด การค้าขายขั้นก้าวหน้า เอาละได้เวลากลับสถาบันอาสมศิลป์กันครับ ไปสรุปบทเรียนวันนี้กัน
ระยะระยะทางที่เดินวันนี้ก็คือประมาณสามกิโลนะครับเดินวนตั้งแต่
หนูได้ขึ้นรถไฟฟ้าเป็นครั้งแรกค่ะ ค่ะแล้วก็ แม่หนูเกือบ ขาฉีกแล้วค่ะ ใช่ค่ะขาไปข้างเดียวค่ะแม่หนูขึ้นบันไดเลื่อนแล้วขามันก็ไปข้างเดียวค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้สนุกมากเลย เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เป็นวันเรียนวันสุดท้ายของหลักสูตรระยะสั้นนี้แล้วนะครับ สวัสดีครับ